สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ น่าสนใจนะครับ จากกรณีที่บรรดาสสของพรรคก้าวไกลนั้นเนี่ยนะครับ มีรายชื่อได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยมากกันไปกว่านั้นเนี่ยนะครับว่า บรรดาสสเหล่านี้เป็นผู้ที่เขียน แล้วก็ลงนามด้วยตัวเองในเอกสารคำขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับไม่ใช่เป็นการกระทำให้จากเจ้าหน้าที่ของ สภาผู้แทนราษฎรแต่อย่างใด และความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่า หลวงปู่พุทธอิสระอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยและเป็นอดีตแกนนำของกปปส.ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหลวงปู่พุทธอิสระมีเนื้อหาน่าสนใจนะครับ หลวงปู่พุทธอิสระเขียนเอาไว้ว่าบุตรพร่ำไม่หยุดเรื่องเครื่องราช เห็นสสพรรคพวกแสดงความกระสันอยากได้เครื่องราชถึงขนาดลงมือเขียนขอบุตรคงจะเจ็บปวดใจพอสมควร ถึงขนาดออกมาพร่ำโพสต์ลงเฟซบุ๊กเสียตั้งหลายหน้าโดยมีเนื้อหาหลักๆคือปฏิเสธที่จะขอรับ ในส่วนของเครื่องราชแล้วสรุปท้ายด้วยคำกล่าวของทางด้านนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสที่เคยกล่าวไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งว่าระบบการมอบรางวัลเหรียญตราเกียรติยศคือเครื่องมือแห่งการครอบงำ ไม่เพียงแต่ช่วยแบ่งแยกคนออกเป็นพวกเป็นประเภทเท่านั้นแต่ยังช่วยล้อมกรอบให้คนอยู่ในโอวาทด้วย แต่พอมีกระแสสังคมโจมตีพวกสสก้าวไกลที่แสดงตนแจ้งชัดว่าอยู่ตรงข้ามสถาบันมาตลอดแต่ดันเขียนขอรับพระราชทานเครื่องราชจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อเห็นว่าสังคมจะรุมถึงบรรดาสสพรรคก้าวไกลมากขึ้นจึงมีผู้กล้านามว่าสศิพัฒน์ พงษ์ประภาพันธ์หรือว่าการ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มอยากเลือกตั้งและเป็นแนวร่วมของพวกคณะราษฎร 63 ได้โพสต์ข้อความให้กำลังใจสนับสนุนพวกสสก้าวไกลว่า นักการเมืองใครก็ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นเรื่องปกติทุกพรรคได้หมดทุกประเทศมีเครื่องราชยิ่งอังกฤษนักการเมืองคนไหนมีความดีความชอบผลงานทำประโยชน์แก่ประชาชนควีนอลิซาเบธพระราชทานเครื่องราชชั้นสูงพร้อมสถาปนาบรรดาศักดิ์เป็นอัศวินเลย ผู้ชายมียศนำหน้าเป็นเซอร์ถ้าเป็นผู้หญิงจะมียศนำหน้าว่าเป็น dame อ่านความคิดข้อเขียนของนายปิยบุตรกับแนวร่วมอย่างนายการทั้งสองบทความแล้วทำให้รู้สึกสงสัยว่า ทำไมเขาไม่ตกลงกันเสียก่อนว่าจะเอาอย่างไร อยู่ดีๆออกมาหยามพวกเดียวกันซะงั้นคนกลุ่มนี้ชอบทำอะไรที่มันย้อนแย้งกันอยู่ตลอดเวลาดูท่าทางจะวงแตกเสียแล้วและพี่น้อง แล้วก็ลงชื่อ พุทธอิสระนะครับนี่เป็นสิ่งที่ หลวงปู่พุทธอิสระนั้นได้เขียนเอาไว้บน Facebook น่าสนใจนะครับกับความย้อนแย้งที่เกิดขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนก็คาดว่าสสก้าวไกลที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นการ เดินเอกสารทำเอกสารให้จากบรรดาเจ้าหน้าที่สภา แต่ล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับมีการเปิดเผยออกมาชัดเจนว่า ไม่ล่ะครับ เขียนด้วยลายมือของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ ลงลายมือชื่อเป็นที่เรียบร้อย อย่างน้อยๆเนี่ยก็7คนด้วยกัน ดังนั้นตรงนี้แหละชัดเจนว่า บรรดาสสของพรรคก้าวไกลนั้น ก็เป็นผู้ที่ ขอรับพระราชทานเครื่องราชด้วยตัวเอง นะฮะแต่ว่านายปิยบุตรนั้นก็พูดไปอีกทางหนึ่งในขณะที่ทางด้านศศิพัฒน์พงษ์ประภาพันธ์หรือว่าการก็พูดไปอีกทางหนึ่งนะครับ ในส่วนของ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฮะ มันทำให้เห็นว่า คนเรามันไม่อยู่กับร่องกับรอย มันย้อนแย้ง และนี่แหละ หลวงปู่ก็บอกว่าท่าทางจะวงแตกซะแล้วครับ